อยู่กับผม ใครวะ ลืม ช่างมันก็จะวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire นะ ก็ดูนะเออคนมันเทพแล้วอ่ะ ไม่ต้องบอก เดี๋ยวไม่ดูเลยนะเนี่ยใส่ครบหมดทุกอย่าง แต่ไม่ต้องดูอะไรเลย คนมาเทพเกิน จะสอนอะไรให้นะครับ เออ เออ วัตตะ ตะเฮก ดุด น้อยเกินไปเปล่า เฮ้ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่า The Fix เพื่อนหนึ่งคนแล้วอีกคนหนึ่งไปไหนอะ ฮัลโหลวัตตะ อ๋อว่าไง สงครามกระทะเว้ย สงครามกระทะเว้ย นี่ครับกูงจริงๆ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะหอยอ่ะ มีเพิ่มมาห้าคน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นบั๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว No what the fuck dude man ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะฆ่ามึง ปังปัง ตัวนี้ เดี๋ยวค่าเก้าแปด ถ้ายิงหัวอีกรอบ ด่าโปนะครับ พี่น้อง ปับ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  ฮุชปับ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  ปับ แตกพี่น้อง เอา ตั้มตั้มตั้ม ไม่ชอบ เฮ้ยเฮ้ย ตั้ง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  โอ้ย เฮ้ยตับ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  หืม หืม อู้ นี่จะโป คนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปจริง แค่มาเล่นหนึ่งคนน่ะ เอา What the freak ไปชัว ตัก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  เฮ้ยปั๊ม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  ใช้คาเก้าแปดอย่างเดียวนี่ มันน่าจะโปรแล้วแหละ พวกโปรนั่นเขาเรียกพวกกระจอกอะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะลองตั้งได้ ปัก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  โอเค เดี๋ยว เก็บไว้รายงานคนอื่น ที่มากกว่าโปร ไปครับ ผมเห็น โอ้โหตัวนี้ โอ้โห ชัดชัดเอาเว้ย ว่าแต่ ไอ้นี่แหละของจริงครับ คนใช้โปรเขาเรียกพวกกระจอก รวยหวยรวยมวย ไม่มีหวยจวดก็อยู่ได้ แค่บวกฝึกซ้อมนั่นเนี่ย ฝึกซ้อมมันยังโกงอ่ะ คิดดูดิเฮ้ย ปัง เล่นไม่มีกาลเทศะ ไร้สาระไหม ไร้สาระ ตั้ม ไอ้ปุ๊บปิ๊บ อย่าคิด ที่จะมาแย้มกับพี่ไอ้น้อง ฮิชตั้มตั้ม ฮิชตั้มตั้ม อะไรวะ What the fuck dude ตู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  ตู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  ไอ้ยไอ้ยไอ้ยเฮ้ย อะ ว่าแต่ทำไมมีแต่คนใช้คาเก้าแปดวะมันแรงเหรอ แรงเหรอ อยากรู้จริงนะแรงเหรอคาเก้าอ่ะมันแรงเหรอ หรือว่ามันรั่นดีเกิน ลั่นเกินฮะ ตั้มตั้ม ตั้ม ตั้มตั้มตั้ม ตั้มตั้ม เฮีย บรายมันจะเกิดปึ้งปึ้งปึ้งอยู่ จังหวะนี้ครับ โอ้ตายไอ้ยะ ตั้งตั้ง เอาสิยัง โอเคไหมไม่ต้องจ่ายค่าคอมก็พอแล้วเราเล่น ไม่ต้องจ่ายหรอกค่าคอม จ่ายแค่โทรศัพท์ก็พอแล้ว พวกเราเราสายคนไทยครับเฮ้ยตั้มตั้ม เฮ้ย ชอบว่าใช้คาเก้า ยอมรับ ว่าไม่ใช้คาเก้าแปด คุณใช้คาเก้าแปดอ่านนางเขาเรียกว่าดอกมั้ง จุ๊บ อืมคันแขวแท้ละมึงมึง ก็ไม่แค่มอ ที่กินบุตร ห้องไหน โอ้ยนี่คิวยี่สิบแปดเว้ย คิวลัชเชอร์ ผมคือ ใจแอนลัชเชอร์ มันยี่สิบเก้าเหมือนกัน สอบเร่งเครื่อง อะจุ๊บ ตั้มตั้ม เฮ้ย ตั้ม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  อะไรวะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันได้สิบคิวใช้กาก็แตกนี่เองโง่ เฮ้ย สุดยอดเลยตัวนี้ อะไรจะวุ่นวายขนาดนี้วะ สุดยอดเทพเจ้าหำแข็ง คือมันคือยิ่งกว่าเทพเจ้าหำตุง นี่ก็เล่นมาได้สิบเอ็ดนาทีแล้วปังปัง ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้บาย